เล่นกีฬาผาดโผนครับ
อย่าให้มันเด้ออย่าจังได๋มันหูพร้อม หูพร้อมมึงที่ล่ะ
มันดมเบิ่งบ่มีเม็ด
ไม่ได้แดกกูร้องมันว่าสวมมึง
กรุณารับบัตร Please take the ขอบคุณค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พามาทะเลนะครับ มาเลี้ยงส่ง น้องผู้นี้ มันจะไปทหาร เดือนวันที่1เดือนสิฮอดนี่ครับ ทหารเกณฑ์ผลัด1ครับ เลยพามาเล่นน้ำทะเล ก่อนเข้ากรมนะครับ หมอนี่จับได้ใบดำครับ ผู้จับได้ใบแดงบอกว่าบ่สมศักดิ์ศรีว่าซั่นได้ใบดำอ่อนว่าซั่น แต่เจ้าของก็ไปบนตั้ง2-3หม่องยังได้ใบแดงอยู่ครับพี่น้อง ขอเขาคิชฌกูฏ ขึ้นไปศักดิ์สิทธิ์อีหลีไปขอบอกว่าบ่ให้ติดวันที่4เมษายนเฮาก็กลับลงมาได้3มื้อเขาเจ้าประกาศเลื่อนนะครับโควิด เลื่อนบ่จับสลากวันที่4เมษายนว่าซั่น รอดอีหลีวันที่4เมษายน สุดท้ายก็มาโดนวันที่27ว่าหั่นนะครับ ใบแดงทบ1ขอลงจังหวัดอุบลนะครับ นี่น่ากิน
เหนียวน้ำทะเลเนาะ ทาแป้งเดียว แล้วก็ เนี่ย ทาแป้งก็ยังบ่มีสิว อ่างเมื่อยต้องทาแป้ง อมเกี้ยงเฮงเหนียว เด็ด คิดมันกันน่าแล้วตัวบ่ เรื่องนิดหน่อย
ลมเย็นๆสบายดีครับพี่น้อง ล้างมือก็เดินลงไปน้ำล้างน้ำอยู่ ในทะเลครับน้ำล้างมือก็ได้ น้องเมิด ก่อน ไปได้ไอติมกะทิสดมากินครับ
ฮอดตีนบ่ได้ใส่รองเท้าไป โอ้ย อะไรนะ กระเป๋า
ไอติมกะทิสดแซ่บคือแถวเฮาอยู่อยู่บ่
อาจจะ
ไผ่ทองบ่หรือหยัง
ไม่ใช่ไอติมกะทิสดธรรมดานี่แหละบ่แม่นไผ่ทองดอก
ชิมหน่อยครับ
หวานมัน อร่อยดี
แซ่บอยู่
15 บาท
นี่แหละครับพี่น้องครับแนวมา เนี่ยพลทหารพลถ่ายรูปเก๊กอยู่ น้ำมันไหลเป็นคลองนะครับพี่น้อง โอ้ยผมย่างลงมาแต่ ถึงๆ นี่แหละครับ คลิปนี้จะบ่ค่อยเว้าปานใดเด้อพี่น้อง เสียงลมมันแฮง ตอนนี้บ่าย 2:30แล้วครับ ผู้เล่นน้ำก็มีเด้อครับ ลมสิเสียงดังๆแหน่เด้อ เพราะว่านี่แหละทริปนี้มาเพราะว่าผู้มันถือผ้าแพรขาวม้านี่แหละครับ มันจะไปทหารเนาะ ก็เลยผมบ่ได้กลับผูกขวัญ โอ้ย สู่ขวัญบ่ได้กลับไปผูกแขนนำนะครับ ก็เลยพามาก่อน เพราะว่าน้องมันกลับ ผมก็จะลางานกลับบ่ได้แล้วล่ะ บ่มีผู้ใดอยู่ร้าน ก็เลยต่างพามาผูกแขนมื้อนี้แหละก่อน ว่าสะดีสะดิ่งอยู่ดอก ทหารผลัด1นะ ว่าที่ทหารใหม่ครับ พลทหารหม่อน แดดแต่ว่าก็ลงมาครับพี่น้อง น้ำลงมาหลายเลยครับ โอ้ย บ่แล้วง่ายแล้วล่ะครับ มื้อนี้คือสิบ่ได้เล่นน้ำง่ายดอก เบิ่งทรงนะ น้ำถือว่าน้ำขุ่นอยู่ครับมื้อนี้พี่น้อง น้ำหาดบางแสน ถือว่าขุ่นอยู่ บ่ใสปานใด มันก็ดีแน่ตั้งแต่มีหาดให้เล่นไกลเนาะครับเนาะ พู้นนั่น วงเวียนอยู่ช่วงพู้นครับ วงเวียนบางแสน โอ้ย ตัวอิหยังวะ คลิปนี้อาจจะบ่ยาวปานใดเด้อพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมคลิปครับ มาเที่ยวบางแสนซื่อๆ ดอก พาน้องมันมา มันอยากมานะครับ ก่อนมันจะไปทหารว่าอยากมาเล่นน้ำทะเล ผ่านไป10กว่านาทีแล้วครับยังบ่ทันแล้วอยู่ถ่ายรูป เอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม รับใช้ชาติ2 ปีสิได้มาบ่ละทะเล
4 5 6
น้องเป็นเล่น น้ำมันไหลครับมองครับ โอ้ลีลาครับลีลา ลีลาอีหลี คลิปนี้ยกให้เพิ่นเลยคลิปนี้ มันจะขึ้นเกี่ยวคือตะกร้อได้เนี่ยความคิดเพิ่นน่ะ เล่นกีฬาผาดโผนครับ <laughs> บัดเตะตะกร้อขึ้นเกี่ยววับเกี่ยววับอยู่เด้เนี่ย มาทะเลบ่กล้าเฮ็ดคือปอดแท้
เอาไปมัน นี่
แล้วมันดันมือคอ
บ่
อืม
ตัวกูตัวกู
ตัวกูบวชดิ อย่าให้มันเด้ออย่าจังได๋มันหูพวก หูพวกมึงที่ล่ะ
มันดมเบิ่งบ่มีเม็ด
ไม่ได้แดกกูร้องมันว่ะสวมมึง
โอ้สุดยอด
สลัดปานหยัง
มาเว้ยเอาบ่
บ่ให้ เอาอยู่บ่
เอามันดีๆเอามันดีๆสิตื่น
เสียวเว้ย
ขึ้นมากินอีกรอบด้วยครับพี่น้อง รอบนี้มี ของแห้งนำ แต่ว่าเก็บไปหลายอย่างแล้วครับซุมมันเบิดเก็บเครียดแล้ว เต็มขยะแล้ว
แต่ว่ามันเป็นไอ้ขาปู
รอบแรกกินโตครับรอบนี้มาเนี่ยเล็บขามัน
<laughs> เนี่ย เนี่ย
เป็นหยัง
นี่
แสบคือเก่า
นี่เบิดอะตรงนี้ก็ยังมี
น้ำก็ขึ้นมาสูงเลยเด้ครับปูนว่างันบอดผมอยู่ลงไปข้างล่างหมดเนาะ นี่บ่าย 3:30น้ำเริ่มยับขึ้นมาสิฮอดใกล้ฮอดหมองนั่งนะครับ อีกบ่เกินชั่วโมงหนึ่งมั้งนี่ฮอดแล้วนะแถวนี้ จักหน่อยก็กลับแล้วล่ะครับจัก5 โมง 6 โมงแลงนี่ละ จักสิได้ปิดคลิปบ่ดูนี่แบตสิเบิดแล้วครับเหลืออยู่ 20% หนึ่ง ขอบคุณไผที่เข้ามารับชมคลิปเด้อพี่น้องขอบคุณไว้ก่อนเลยเดี๋ยวค่าแบตเบิดก่อน แต่ว่าคนติดตามช่องฝากกดติดตามแน่ครับวันนี้พาน้องชายมา เล่นบางแสนนะครับเนาะก่อนสิไป ทหาร มาเฮ็ดงานอยู่นำ2 ปีครับ ไปจับใบแดงได้ท่อบอ1นะครับเนาะ ก็เลยพามาพักผ่อนก่อนสิเมื่ออีกประมาณ สงสัยจะเฮ็ดงานนำอีกอาทิตย์เดียวเท่านั้นครับเดี๋ยวก็ไปแล้วกลับบ้านไป สู่ขวัญไปเตรียมตัวทำใจ เข้าค่ายวันที่1ครับน่าจะวันที่1หรือบ่เกินวันที่2ที่3นี่แหละครับเดือนสิฮอดนี่ละ
ขึ้นปะ กินมันจะสีชมพูกิน กินกูเป็นปะ อ๋อตายไหม
ลงน้ำไปเยี่ยวเด้อครับพี่น้อง คันแม่น
สบายตัว
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อครับ4 โมงแลงแล้วแบตผมก็จะเบิดแล้วกำลังจะ ปลุกน้องกลับแล้วครับตอนนี้เขาพักกันนอนหลับแล้วกินข้าวแล้วกัน หลับต่อเลยครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ